คือทั้งคู่อะค่ะเกี่ยวข้องกับการทำงานนะคะของทุกคนในทุกๆอาชีพเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทหรือว่าโรงงานต่างๆหรือว่าแม้กระทั่งในโรงเรียนมีผลต่อสุขภาพเราหมดเลยอะไรเงี้ยค่ะซึ่งเป็นสิ่งที่เราทุกคนนะคะต้องเรียนรู้เพื่อแบบว่าเพิ่มพูนความรู้เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพในระดับหนึ่งอะค่ะ
แม่น้ำลำคลองในปัจจุบันนะครับ ซึ่งอาจจะเกี่ยวกับด้านอาชีวอนามัย แล้วก็อนามัยสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ ก็คือมันเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมภายในปัจจุบันในชุมชนในทุกๆที่เลยครับ อาจจะมีเรื่องของการที่แม่น้ำเน่าเสียอะไรเงี้ยครับ ก็ส่งผลกระทบต่อประชาชนทุกคนหรือว่าคนในชุมชนในชนบทนะครับ ซึ่งตรงนี้อาจจะมองข้ามไปนะครับ
ค่ะสำหรับตัวหนูเองนะคะ ซึ่งมาจากครอบครัวเกษตรกรนะคะ หนูก็เลยรู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นสารเคมีที่ใช้ในการทำเกษตร หรือว่าจะเป็นสารเคมีที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ คนในชุมชนค่อนข้างที่จะไม่ไม่ค่อยตระหนักถึงการใช้ พี พี อี ในการป้องกันตัวเองอะค่ะ ก็เลยอยากจะให้คนในชุมชนตระหนักเรื่องนี้มากขึ้น
สำหรับหนูหนูคิดว่าคงเป็นปัจจัยในด้านมลพิษค่ะอย่างแรกเพราะว่าอย่างณปัจจุบันตอนนี้ก็คือฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มันเยอะมากอะค่ะก็เลยมีความคิดว่า ถ้าเราสามารถที่จะพัฒนาหรือว่าแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ควรจะเริ่มจากตรงนี้ก่อนค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าอันนี้คือเป็นสิ่งที่เราตื่นมาแล้วเราเจอเลยอะค่ะ
แก้ปัญหาด้วยการโอเคเราอาจจะเริ่มจัดทำโครงการร่วมกับหลายๆหน่วยงานนะครับ หรือว่าขอความช่วยเหลือจากนิสิตมหาลัยต่างๆนะครับ จะได้เป็นโปรเจกต์ด้วย แล้วก็ไปแก้ไขปัญหาแม่น้ำลำคลองที่เน่าเสียนะครับ
นะคะ เรื่อง พี พี อี ในการใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ การใช้สารเคมีในชีวิตประจำวัน ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ เช่นยาฆ่าแมลงที่ใช้ในกันในครัวเรือนนะคะ ก็เลยอยากจะนำ อ่าสิ่งของตรงนี้นะคะ เช่นถุงมือหรือว่าแมสลงไปให้คนในชุมชน ให้เขาได้เข้าถึงตรงนี้มากขึ้นค่ะ แล้วก็อยากให้คนในชุมชนตระหนักรู้ถึงความอันตรายของสารเคมีที่เราใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ
สอนเกี่ยวกับทางกายศาสตร์ค่ะท่าทางการทำงานที่ถูกต้องค่ะเพราะว่า ปัจจุบันนะคะมัน เราต้องแข่งขันการทำงานนะคะแบบว่าใช้แข่งขันกับเวลาซึ่งบางทีอาจจะมีการทำงานในผิดท่าทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งจะส่งผลต่อร่างกายเราโดยตรงค่ะ
ประสานกับหน่วยงานทางรัฐบาลนะครับ เรื่องของการจัดตั้งระบบบำบัดน้ำเสียนะครับ หรือว่าการใช้ สารเคมีต่างๆในการบำบัดนะครับ ส่วนเรื่องของการลงพื้นที่กับประชาชนนะครับ อาจจะใช้ทางด้านจิตวิทยาในการปรับคุยกับ คนในชุมชน แล้วก็ใช้กิจกรรมเพื่อให้คนในชุมชนตระหนักถึงแม่น้ำลำธารที่เน่าเสียอยู่นะครับ